สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวคุโรสกิอิจิโกะในเวอร์ชั่นฉลองครบรอบ 4 ปีนะครับครั้งนี้ไม่ใช่การรีวิวซ้ำแต่อย่างใดเนาะแต่ว่าอิจิโกะเขาเนี่ยสามารถเกิดใหม่ได้แล้วนะครับอิจิโกะฉลองครบรอบ 4 ปี ทั้ง 2 เวอร์ชันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันมุเกนสึหรือเวอร์ชัน Hollow เต็มตัวก็แล้วแต่นะครับ2คนนี้สามารถเกิดใหม่ได้แล้วนะครับแต่ครั้งนี้เราจะมารีวิวในเรื่องของอิจิโกะร่างมุเกนสึฉลองครบรอบ 4 ปีก่อนนะครับก่อนที่จะไปเริ่มกันเนี่ยผมขอฝากเพื่อนๆสักนิดหนึ่งนะครับช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปวิดีโอผมด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตัวละครกันเลย มาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครของอิจิโกะในเวอร์ชันนี้หลังจากเกิดใหม่กันนะครับก็แน่นอนยังคงเป็นเผ่ายมทูตอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นตัวละครสีม่วงด้วยซึ่งหลังจากเกิดใหม่เนี่ยค่า SP ของเขาก็กระโดดขึ้นมาสูงเลยนะครับอยู่ที่ 890 หน่วยเนาะเป็น1ใน 2 ตัวละครที่มีค่า SP สูงที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับและตัวอิจิโกะเนี่ยก็เป็นผู้สังหารฮอลโลและก็ไร้สังกัดด้วยนะสังหารทั้ง 2 เผ่าเลยด้วยกันนะครับสำหรับลิงก์ที่อิจิโกะได้รับนะครับลิงก์ตั้งต้นก่อนเกิดใหม่เนี่ยเขามีติดในเรื่องของลด cooldown ให้อยู่แล้วนะพอคุณเกิดใหม่คุณจะได้ในเรื่องของเมื่อเลือดคุณเต็มนะครับเมื่อพลังกายพลังชีวิตของคุณเต็มนะครับคุณจะได้ในส่วนของความแรง skill เพิ่มขึ้นอีก 20% ด้วยนะแต่ว่าเลือดคุณต้องเต็มนะครับอันนี้คือลิงก์ใหม่ที่หลังจากเกิดใหม่มาได้นะก็ถือว่าเป็นลิงก์ที่ดูดีเลยนะสามารถใช้ได้จริงในณปัจจุบันนะครับมาดูในส่วนของคุณสมบัติท่าโจมตีกันบ้างนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะก็คือการโจมตีระยะประชิดนะรูปแบบการโจมตีสีแดงแล้วก็การโจมตีต่างๆเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงรวมไปถึงท่าไม้ตายที่จะทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงได้ 100% นะครับส่วนใน passive นะอันนี้เพิ่มเข้ามาสำหรับตัวละครเกิดใหม่ชุดหลังๆนะครับเขาจะมีติด passive มาด้วยเนาะก็อิจิโกะจะได้ในเรื่องของเพิ่มขอบเขตความกว้างของ skill เพิ่มขึ้น 20% เลยอันนี้ถือว่าดีเลยเนาะ ability ที่อิจิโกะจะได้รับนะครับก็จะมีในเรื่องของเพิ่มความแรงโจมตีปกติรวมไปถึงเพิ่มความแรงของ skill เพิ่มขึ้นอย่างละ 20% เลยนะครับความแรงถ้าไม่ตายก็เพิ่มให้ขึ้นอีก 40% เนาะแล้วก็ตัวอิจิโกะเนี่ยไม่ติดแช่แข็ง 100% เมื่อเข้าสู่ field นะครับเขาจะเพิ่มเลือดอีก 20% เลยเนาะเวลาคุณผ่านฉากต่างๆนะครับเบิ้ล hit skill บวกอีก1เนาะแล้วก็เมื่อศัตรูติดอ่อนแรงจากอิจิโกะเนี่ยจะติดนานขึ้นอีก 5 วินาทีแล้วก็สุดท้ายคือเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินบวก 2 ครั้งด้วยกันรวมกับตั้งต้นเป็นหลบได้ทั้งหมด 3 รอบด้วยกันครับสำหรับคุโรสกิอิจิโกะนะครับมาดูในส่วนของช่องเบิกเนตรช่องคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับผมจะแนะนำด้วยกันทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับแบบแรกคือคุณเอาไปเล่นนะแบบที่คุณเอาไปเล่นเนี่ยขึ้นแบบผมเลยนะครับเปลี่ยนแค่ช่องสุดท้ายเนี่ยเป็น SP เนาะเพราะว่าไอช่องสุดท้ายเนี่ยผมรีจากการกินตัวละครซ้ำไปซ้ำมามันไม่ออกเลยนะออกแต่คิไอผมนะครับผมก็เลยเอาเป็นคิไปนะแต่จริงๆเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น SP นะครับส่วนแบบที่2นะครับ ใกล้เคียงแบบผมเหมือนกันแต่ว่าสลับช่องที่2เนี่ยไปอยู่เป็นช่องที่5นะแล้วก็เอาช่องที่3ขึ้นมาช่องที่2แทนนะครับเพราะว่าถ้าคุณจะเอาไปเป็นลิงก์อย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่เพิ่มในส่วนของค่าคินะครับต่อมามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะสำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้นะตอนนี้นะครับก็เหมือนเดิมใส่ skill เอาของที่บวกพลังกดดันวิญญาณบวกความแรง skill เป็นหลักเข้าไปนะหรือว่าคุณจะใส่เป็นที่ตีมุดดินก็ได้แต่ว่าออฟลองเนี่ยเอาเป็นในเรื่องของเพิ่มพลังกดดันวิญญาณ 30% นะครับไม่ต้องตามผมเป๊ะๆก็ได้นะตามที่ผมบอกนะคุณต้องเข้าใจ keyword เนาะ keyword ของผมคือสาย skill เน้นของความแรง skill เข้าไปนะเอาเป็นบวกพ่วงพลังกดดันวิญญาณหรือว่าความแรง skill ไปนะครับจะดีที่สุดสำหรับสาย skill เนาะในส่วนของลิงก์นะครับก็แนะนำเป็นในเรื่องของลิงก์ลด cooldown เป็นหลักนะครับถ้าเกิดเล่นในด่านยาวๆนะก็แนะนำเป็นเรื่องของลิงก์ลด cooldown เป็นหลักนะครับแล้วถ้าเกิดคุณมีในเรื่องของลิงก์2 op ก็ใส่เป็นลิงก์2 op นะครับตามสะดวกเลยเอาเป็น op ในเรื่องของเพิ่มความลงความแรงหรือเลือดเต็มความ เลือดเต็มเพิ่มความแรงไปอีกก็ได้นะเอาอะไรก็ได้ที่มันบวกส่งผลให้ skill คุณแรงขึ้นนะครับแต่ว่าแนะนำเป็นลด cooldown เป็นหลักนะครับ ability น้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างเผื่อใครที่จะอัพสุดๆไปเล่นนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะคลาสสิกเลยขึ้นต้นด้วยเลือดเต็มนะครับเลือดเต็มบวกความเสียหายทั้งหมด 25% นะบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด 25% อันนี้ผมแนะนำมากสำหรับช่องแรกนะส่วนช่องที่ 2 แล้วแต่ตามสไตล์เพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆจะเอาเป็น dash ไกลขึ้นตีมุดดินหรือจะเอาเป็น drop นู่น drop นี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับหรือถ้าเกิดจะเอาเป็นเพิ่มความแรงไปอีกไป combo ก็เป็นในเรื่องของตีตัวละครติดอ่อนแรงแรงขึ้นไปอีกหรือจะเอาไปเป็นลดเกราะก็ได้นะแล้วแต่ตามสไตล์เลยถ้าเกิดไม่พอใจสามารถถอดเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ เราจะมาเริ่มจากดันง่ายๆอย่างดันน้ำหอมเล็กก่อนนะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าอิจิโกะเพิ่มความกว้างแล้วดูดีขึ้นหรือเปล่านะการโจมตีปกตินะครับ ก็ ฟัน4จังหวะนะผมว่ามันฟันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะ skill หนึ่ง พุ่งไปข้างหน้านะครับความกว้างเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะระดับหนึ่งใช้คำว่าระดับหนึ่งแล้วกันนะนี่ปุ๊บเห็นไหม ตัวไม่ต้องถึงนี่ก็ตายด้วยนะถือว่าโอเคเลยสำหรับ skill หนึ่งนะครับแต่ว่าท่าพุ่งของเขาเนี่ยต้องเล็งดีๆนะเขาไม่ได้พุ่งไกลขนาดนั้นนะก็พุ่งแบบมาตรฐานทุกคนพุ่งฟุ๊บฟุ๊บนะครับ เนี่ยพุ่งชุบสำหรับ skill หนึ่งโอ้ยไม่โดน โอ้ย <laughs> มองไม่เห็นตัวเล็กนะครับนี่พุ่งไปโอ้ย skill สอง ชอบมากเลย skill สองกว้างเลยนะครับระเบิดไปข้างหน้านะครับอารมณ์เหมือนท่า2แบบพวกโกอาร์ตเวิร์กอะไรแบบนี้ครับเหมือนบูโน่ม่วงเนาะระเบิดบุ้มกว้างๆนะครับนี่เดี๋ยวดูใหม่ skill 2นะครับ นี่โอ้โหกระจายนะกระจุยเลยสำหรับ skill 2นะผมชอบมากแล้วมัน สวยด้วยสำหรับ skill 2เดี๋ยวดูใหม่นะผมชอบ skill 2มากๆสวยด้วยนะ skill 2นะครับ skill 3ล่ะ ทั้งจอนะครับ skill 3อย่าเพิ่งรีบ dash นะครับรอให้เขาฟัดฟันก่อนนะเพราะว่าท่าเขา มันต้องรอจังหวะ จึกครั้งสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวดูให้ดีเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนี่เนี่ยมันต้องรอแบบจึกครั้งสุดท้ายนะมันถึงจะแบบ damage ครบหมดนะครับ มาเจอบอสนะครับสตาร์คเดี๋ยวเรากดทำให้ตายมาดูความเท่กัน
無月。
これで分かっただろう。じゃあな。
เราเรียนรู้ gameplay ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งนี้เรามาลงในเรื่องของดันน้ำหอมใหญ่กันบ้างนะครับนี่ความแรงนะครับไม่พอในการจัดการเจ้าตัวนี้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าของผมไม่ได้อัพมาเยอะด้วยนะทุกคนมันก็เลยแรงไม่พอนะ บางจังหวะคือแบบ จัดการ monster ไม่หมดนะครับ เพราะว่าความแรงไม่พอ แต่ถ้าเกิดเอาในเรื่องของการออก skill แน่นอนผมว่าถ้าคุณแรงพอนะ อันนี้ในเรื่องของความแรงพอโอ้ยเกือบไป <laughs> เสียงหลงเลย ในเรื่องของความแรงเนี่ยถ้าคุณแรงพอนะถ้าคุณปั้นมาดีต้องบอกก่อนอันนี้คือผมไม่ได้ปั้นมาเยอะนะน้ำหอมแค่10ถ้าคุณปั้นมาดีเนี่ยการออก skill 1 skill ในการเคลียร์ monster ผมว่าเคลียร์ได้นะครับถ้าคุณมีความแรงที่พอดีนะครับแต่ของผมเนี่ยไม่ได้ปั้นมาเยอะความแรงมันก็เลยแบบค่อนข้างขาดหายในการลงสู้กับ monster น้ำหอมใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้นนะก็ไม่ได้ใช้แบบติดขัดอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ นี่ skill อุ้ยอยู่ข้างหลังว้า คำนวณพลาดนะ รำคาญไอพี่ชุดขาวมากเลยว่ะมันกะจะ sky kick เราอย่างเดียวเลย อุ้ยโอ้ถึงด้วยว่ะ เมื่อกี้ผมคำนวณพลาดนะเนี่ย บางจังหวะก็ damage ถึงนะครับบางจังหวะก็ไม่ถึงนะ ทำไมตายไปเลยไหม
無月。
ร่างโซ่ติดมือเนี่ยปล่อยบุกเกนสือเนี่ย เขาฟันลงแต่เป็นร่างนี้เขาฟันขึ้น <laughs> อ่ะเจอบอสนะครับ โอ้สกิชิมะ โอ้ผมเอาเพื่อนมาด้วยดิ งานงอกละ skill ไป <laughs> ไม่ใช่ไม่ตายแล้ว skill ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนแย่งซีนนะครับ
じゃあな。
มาดูในส่วนของดันที่มันท้าทายเราหน่อยนะทุกคนก็คือดันโบนัสเก็บแต้มนะครับดันนี้ monster มี super armor นะครับแล้วก็เลเวล200เลยนะครับซึ่ง ผมไม่ได้โบนัส ไม่พอนะตัวผมตามที่ทุกคนเห็นนะครับว่าน้ำหอมแค่10เท่านั้นนะครับแล้วก็ คัมภีร์เนี่ยอัพมาไม่เยอะเลยนะครับอัพแค่คัมภีร์ SP คัมภีร์เดียวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของคัมภีร์ที่5เป็นในเรื่องของคินะครับก็ถือว่าแทบไม่ได้อัพเลยนะอัพมาค่อนข้างน้อยนะครับมาเจอดันนี้ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับต้องบอกเลยว่า เอาเรื่องอยู่เพราะ monster มันถึกมากนะยิ่งพี่ถือดาบเนี่ย4 skill เลยนะตู้ใหญ่ๆเนี่ย3 skill up ทั้งนั้นถึงจะจัดการ monster ได้นะครับ คือผมไม่ได้อัพมานะต้องบอกก่อนคือดันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนดันนี้มัน monster มันถึกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วพอเราไม่ได้อัพมาเนี่ยก็จะตีแบบค่อนข้างนานนะก็จะแข็งเลยสำหรับ monster นะครับ นี่ถ้าเกิดประมาทก็แตกได้นะฝั่งเราเนี่ย <laughs> นะครับ monster มันหมุนติ้วๆเลยเนี่ย มันมี super armor ไงนี่คือความน่ากลัวของ monster ในดันเก็บแต้มที่เป็นโบนัสครั้งนี้นะครับ โอ้โอเกือบไป โอเค นี่รัว skill ไปเลยนะบางทีมุมมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อันตรายเหมือนกันนะทุกคน ติดด้วยเกือบไป โอเค เกือบไปนะจังหวะ อันตรายเหลือเกิน <laughs> ถ้าเกิดผมทำอิจิโกะน้ำหอม15เนี่ย จะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับเพราะมันได้ ability เสริมเข้ามาด้วยนะผมก็จะได้ในเรื่องความแรงเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าตัวผมไม่ได้ทำนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยทำอิจิโกะมาตัวนี้เนี่ยไม่ได้กะเอามาเล่นเยอะนะคือผมทำน้ำหอม10เพราะว่ากะเอามาเล่นสนุกสนุกในบางครั้งด้วยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เขาเกิดใหม่มาได้ก็จริงเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับใช้คำว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากด้วยนะสำหรับอิจิโกะตอนเกิดใหม่นะครับแต่ว่า มันก็ยังเป็นเรื่องปกติอยู่ที่ตัวละครตัวนี้เนี่ย ไม่สามารถแรงเท่ากับตัวละครสมัยใหม่ๆที่แบบมันแรงเวอร์ๆได้นะยังไม่ถึงขั้นนะครับ เมื่อกี้นี่เสียงหลงนะผมเสียงหลงหลายรอบมากเลย <laughs> ดันมันเอาเรื่องอะทุกคนนะเนี่ยดันมันเอาเรื่องระดับหนึ่งเลยทุกคน ผมกลัวไอ้พี่ถือปังตอคนนี้นี่แหละนะพี่เขาโหดร้ายกับผมมากอุ้ย ไอ้นี่มันก็ปาหมอกควันใส่ผมอย่างเดียวเลย ตายซะ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย เกือบไปไอ้หนุ่ม เก็บ skill 3ไว้งกหน่อย พุ่งไป ตรงนี้ โอเค ไม่ตายแล้วแล้วกัน เดี๋ยว <laughs> พอเราเลื่อนรถนี่คือเราซวยนะเพราะว่า ability เลือดเต็มเราหายด้วยนะครับ
これで分かっただ。
อิจิโกะนี่ถ้าเกิดเลื่อนรถนี่ก็ลำบากลำบากหน่อยนะทุกคน มาเจอบอสนะครับผมหยิบเพื่อนเป็นเมซี่มาด้วยนะ ไม่ได้เผลอนะตั้งใจด้วยนะ <laughs> เอามาช่วยหน่อย โอ้โห damage ตกผม เมซี่ไม่กด skill 2ช่วยหน่อยเหรออ๋อลืมไปมันไม่มี super armor
これで分かっただ。
จะผ่านป่ะนี่ ผ่านอยู่ ได้เมซี่มาช่วยด้วย อัดแทบไม่เข้าเลยผม <laughs> ได้เพื่อนช่วย อันนี้เพื่อนช่วยนะครับลำบากลำบนหน่อยนะสำหรับ ตานี้นะครับเราไม่ได้อัพมาดีพอด้วย
オタクはいらねえ。ケリをつけようぜ。
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคุโรสกิอิจิโกะในเวอร์ชันฉลองครบรอบ 4 ปีหลังจากเกิดใหม่ได้แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเขากระโดดจากค่า SP 802 หน่วยนะมาเป็น 890 หน่วยนี่ถือว่าสูงมากเลยนะครับพอค่า SP สูงมันส่งผลอะไรบ้างมันส่งผลให้มันมีความแรงเพิ่มขึ้นนะครับมันส่งผลทั้งตัวตอนที่เขาเอาไปเล่นหรือส่งผลทั้งตอนที่เขาเอาไปลิงก์ด้วยนะครับหลังจากเกิดใหม่แล้วเนี่ย ability ที่สำคัญที่เขาเพิ่มมาผมต้องบอกเลยเพิ่มมาถึง3 ability เลยที่ได้นะอันนี้รวม passive ด้วยนะครับอย่างแรกเลยคือ passive ความกงความกว้าง มีมาให้นะความกว้าง skill เพิ่มขึ้นนะครับท่าหนึ่งนะครับจากที่มันเก็บ monster ในบางจังหวะไม่ค่อยครบแต่ครั้งนี้สามารถเก็บได้ครบเลยถ้าคุณความแรงถึงพอแล้วก็ความแรงเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับ 20% นะครับจากที่ไม่มีอะไรเลยนะอันนี้คือเพิ่มมาให้ติดมาให้เลยถือว่าโอเคแล้วก็ในเรื่องของลิงก์จากการเกิดใหม่เลือดเต็มบวกความแรง skill อีก 20% ไปเลยนะครับไอ้นี้ถือว่าดีเช่นกันเนาะเพราะว่าเป็น ability ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ได้ความแรง skill เข้ามาด้วยนะครับก็ทำให้ตัวละครตัวนี้น่าเล่นขึ้นเยอะสำหรับอิจิโกะนะครับ ขาดอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายก็คือในเรื่องของการยกเลิกการ์ดนะตัวเขาไม่มียกเลิกการ์ดอันนี้เสียดายเป็นนิดหนึ่งแต่โดยภาพรวมผมมองว่าก็ยังเก่งอยู่ระดับหนึ่งสำหรับเจ้าอิจิโกะนะผมมองว่ามันเล่น ได้ดีระดับหนึ่งแล้วกันมันลื่นอ่ะใช้คำว่ามันลื่นไหลในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับออก skill ได้ลื่นไหลนะคุณมีจังหวะหลบหลีกจังหวะการออก skill แล้วก็ไป safe zone ของคุณได้ค่อนข้างสบายปรือเลยสำหรับอิจิโกะนะแล้วไม่ตายติดอ่อนแรงได้เวลาคุณเจอบอสที่คุณไม่สามารถจัดการได้คุณก็กดทำให้ตายฝ่ายติดอ่อนแรงไปก็ได้นะครับหรือในจังหวะที่คุณเลือดลดแล้วคุณเลือดลดไม่ได้มากเท่าไหร่มันก็มีโอกาสที่คุณจะเลือดเต็มในการผ่านเข้าสู่ field ครั้งต่อไปพอได้ ability เพิ่มเลือด 20% ด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคุโรสกิอิจิโกะนะส่วนตัวผมมองว่าเกิดใหม่แล้วดูดีเล่นได้จริงเลยผมมองว่ามันใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะสำหรับอิจิโกะตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้แบบไม่เขินไม่อายแล้วกันนะสำหรับอิจิโกะ4 ปีร่างมุเกนสึนะครับในวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกๆคนชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยผมมีการเปิดระบบสมาชิกช่องด้วยเนาะใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็ลองสมัครสมาชิกได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นนะร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องเราหรือจะมาร่วมจอยกับเรา ก็ได้นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ